สวัสดีครับคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนวันนี้ ช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปนี้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ หรือว่า ห้าทุ่มนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็จะ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ได้ประกาศเป็นการเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ เป็นการเริ่มต้นเข้าสู่หน้าหนาว ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาดูอุณหภูมินะครับว่าจะหนาวยังไงหนาวนานไหมนะครับ หนาวกี่ประมาณกี่องศาเซลเซียส และพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบ ในช่วงอากาศหนาวบ้างนะครับผมไปดูอุณหภูมิกันครับ เมื่อเรากดมาดูนะครับอุณหภูมินะครับพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ก็จะเห็นสีแดงๆส้มๆนะครับ ก็ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มครับของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ยังไม่ถึง เวลาที่ทางอุตุนิยมวิทยานะครับ ได้ประกาศเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ แต่เรามาดู อุณหภูมิของพื้นที่กันก่อน แต่ละพื้นที่กันก่อนนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรบ้างครับ อุณหภูมิครับทางตอนเหนือก่อนนะครับ ทางตอนเหนือของประเทศไทยตอนนี้ครับ ได้รับอิทธิพล ความกดอากาศ สูงจากจีนนะครับ เป็นมวลอากาศเย็นนะครับ เป็นมวลอากาศเย็นยังไม่แรงมากครับ ค่อยๆเข้ามายังไม่แรงมากครับ เรามาดูทางทางบนของประเทศไทยก่อนนะครับ ทางจีนเขาก็ประมาณสิบกว่าองศา สิบเอ็ด สิบสอง องศานะครับ ทีนี้เขาเป็นความกดอากาศสูงนะครับ เขาก็เริ่มดันมาทางความกดอากาศ ต่ำนะครับ ก็คือทางที่มีโอกาสร้อนนะครับ แล้วก็ทีนี้มันก็จะทยอยเข้ามานะครับ มาดูที่ภาคเหนือกันก่อนครับ เชียงรายครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะครับ ในในคืนตอนนี้นะครับ เชียงรายเชียงใหม่ก็ ยี่สิบสี่ นะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆอุตรดิตถ์นะครับ ยี่สิบเจ็ด แม่สอด ยี่สิบหก นะครับ พิษณุโลก ยี่สิบเจ็ด องศา มาทางเลยครับ ทางอีสานนะครับ อีสานเหนือก็อยู่ ยี่สิบสี่ ครับ ตอนนี้อุณหภูมิคืนนี้ยังไม่เย็นมากนะครับ ก็มาที่อุดร ยี่สิบห้า มาทาง ขอบขอบตะเข็บชายแดนนะครับ ทางติดกับประเทศลาวเราก็มุกดาหารก็ ยี่สิบสอง ขอนแก่น ยี่สิบสี่ นะครับ อุบล ยี่สิบสอง ครับ สุรินทร์ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส นครราชสีมา ยี่สิบสี่ มาที่อยุธยา ยี่สิบห้า นะครับ อากาศกำลังเย็นดีนะครับ กรุงเทพนะครับ เมืองหลวงของไทย ยี่สิบห้า องศา แล้วก็เรามาทางทิศตะวันออกของประเทศไทยนะครับสระแก้ว ยี่สิบห้า นะครับระยอง ยี่สิบหก จันทบุรี จันทบุรี ยี่สิบสี่ นะครับ มาทางทิศตะวันตกของประเทศไทยบ้างครับมาทาง อำเภอสวนผึ้งนะครับราชบุรี ยี่สิบสี่ องศา หัวหิน ยี่สิบหก นะครับประจวบ ยี่สิบเจ็ด ลงมาเรื่อยๆครับ อุณหภูมิก็จะเฉลี่ยอยู่ภาคใต้จะเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ภาคกลางก็เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศานะครับ ส่วนภาคเหนือกับอีสานนี่เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง องศาครับภาคเหนือกับทางภาคอีสานก็จะเย็นก่อนนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ประเทศจีนนะครับ ต่อมา เรามาดูขยับเวลาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับขยับเวลาไปอีก เป็น ประมาณดึกๆของพรุ่งนี้นะครับเป็นดึกๆของพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวผมหาเวลาครับดึกๆของพรุ่งนี้ หรือเช้าตรู่ของพรุ่งนี้นะครับเอาตั้งตีห้าของพรุ่งนี้นะครับ เราจะเห็นสีของแผนที่ประเทศไทยเปลี่ยนมาเป็นสี เหลืองอ่อนๆนะครับ ก็มาดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิทางภาคเหนือก็จะลดลงนะครับ เข้าสู่ ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการก็คือ ดึกๆคืนนี้นะครับหนาวที่สุดก็ที่ ภาคเหนือเชียงรายครับยี่สิบเอ็ดองศาเชียงใหม่ยี่สิบสองนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มาทาง จังหวัดเลยก็ยี่สิบสองครับอุบลหนาวหน่อยนะครับยี่สิบองศานะครับ แล้วก็ มาทางภาคกลางนะครับภาคกลางกลางนครศรีอยุธยานะครับก็ยี่สิบสี่องศา นครราชสีมาก็หนาวนะครับ ยี่สิบสองครับสุรินทร์ยี่สิบเอ็ด มาทางภาคใต้ดูบ้างครับ ภาคใต้ก็ลงมา ทางหัวหินยี่สิบห้าองศาประจวบยี่สิบหกภาคใต้ก็ยัง พอๆกับเมื่อวานครับเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศานะครับ กรุงเทพลดมานิดหน่อยนะครับ หนึ่งถึงสอง องศานะครับจากเมื่อวานครับ อันนี้คือภาพรวมของวันแรกของการประกาศ ประเทศไทยเข้าสู่ ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับก็คือประมาณช่วงตีห้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เข้ามาดูผ่านมาดูช่วงเย็นเลยนะครับ หรือว่าเอาดูสักเที่ยงก่อนครับประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงอากาศก็จะร้อนขึ้นมานะครับมาทาง เฉลี่ยทางทางภาคเหนือก็จะอยู่ที่ สามสิบ องศาทางจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับ แล้วก็มาทางอุบลก็ยี่สิบหกองศา ครับกรุงเทพก็ยังร้อนขึ้นมานะครับช่วงเที่ยงของ วันแรกของฤดูหนาวนะครับไม่ได้หนาวตามที่ประกาศนะครับเที่ยงเพราะว่าแดดเมืองไทยมันจัดมากนะครับ สามสิบองศานะครับกรุงเทพมหานครทางใต้ก็อุณหภูมิขยับขึ้นมานิดหนึ่งจาก ยี่สิบห้า องศาก็เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาครับโดยเฉลี่ยพอทั้งภาคนะครับ ตอนเที่ยงของ วัน อังคารที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเรามาดูตอนเย็นกันครับ ตอนเย็นประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ อากาศเริ่มหนาวขึ้นมาอีกนะครับ แต่ก็อุ่นขึ้นกว่านะครับอุ่นๆขึ้นกว่าตอนเช้านะครับตอนเช้าตรู่จะเย็นครับโดยทางภาคเหนือเราก็จะอยู่ที่ เชียงรายอยู่ที่ ยี่สิบห้า เชียงใหม่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ มาทางจังหวัดเลยก็ ยี่สิบเจ็ด องศาอุดร ยี่สิบหก นะครับทหารมา ยี่สิบ ครับ อุบล ยี่สิบสี่ สุรินทร์ ยี่สิบหก นะครับนครราชสีมา ยี่สิบเจ็ด แล้วก็กรุงเทพ ยี่สิบหก มาดูทางภาคใต้ครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศานะครับทางภาคใต้ ทั่วทั้งภาคนะครับยังคงที่ภาคใต้ยังไม่มีไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากทางทางอีสานทางเหนือนะครับ ทีนี้เรามาดู ตอนตอนตอนถึงตอนเย็นของวันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับทีนี้มาดู ช่วงกลางดึกของ วันที่ สามสิบดูครับ เช้าตรู่สัก หกโมงเช้านะครับ หกโมงเช้าของวันพุธที่สามสิบ ตุลาคมนะครับอากาศจะเริ่มเย็นลงเป็น เป็นพื้นที่กว้างนะครับเฉลี่ยนะครับเราจะดูภาคเหนือนะครับเชียงรายยี่สิบองศาเลยทีเดียวลดลงมาเยอะนะครับ แล้วก็ มาทางอีสานก็ยี่สิบสององศานะครับ สององศา เทพยี่สิบห้าองศานะครับ ก็มาทางใต้ทางใต้ก็ยังอยู่ที่เฉลี่ยยี่สิบห้าองศานะครับทางใต้ไม่ได้รับผล อากาศหนาวเท่าไหร่นักนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับเวลาไปสัก ช่วงเย็นของวันที่สามสิบนะครับสักหนึ่งทุ่มนะครับ ก็อากาศก็อุ่นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็ ทางภาคเหนือก็เฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบห้าองศานะครับอีสานก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศากรุงเทพ อุณหภูมิขยับขึ้นมานะครับ จากเดิมยี่สิบห้าองศาก็มาขึ้นมาที่ยี่สิบเจ็ดองศานะครับทางภาคใต้ก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับโดยเฉลี่ย นะครับทุกพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่กว้างๆเลยนะครับ อุณหภูมิไม่แตกต่างกันมากแต่ละภาคนะครับ นี่ผมจะลองขยับมาที่ เช้าตรู่วันที่สามสิบเอ็ดก่อนนะครับ ประมาณ ตีห้านะครับ ก็อากาศก็ยัง เหมือนเดิมนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยจากที่เคยยี่สิบกว่าองศานะครับก็จะอยู่ราวๆอุณหภูมิเท่าๆเดิมนะครับ คือไม่มีการ เพิ่มขึ้นหรือลดลงมากนะครับ ภูมิยังคงที่คือเย็นเย็นคงที่อากาศกำลังสบายนะครับ ช่วงนี้ใครจะไปธุระต่างจังหวัดทางภาคเหนือภาคอีสานก็ เตรียมผ้าผ้าผ้าห่มไปด้วยหรือว่าเสื้อกันหนาวไปด้วยนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นนะครับ ก็ สำหรับอากาศผมจะ มาพยากรณ์ถึงแค่วันที่สามสิบเอ็ดก่อนนะครับทีนี้เรามาดู อีกส่วนหนึ่งของลมฟ้าอากาศ พวกฝนพวกอะไรยังยังอยู่ไหมนะครับก็มากดดูที่ฝน ฝนจากพายุ จะมีนะครับอิทธิพลก็ ความแรงลดลงนะครับนี่ดูดูนะครับตอนนี้นะครับอ่า ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ก็ยังมีฝนอยู่ทาง ฝั่งของเวียดนามนะครับ ลาวก็หมดหมดไปแล้วนะครับ ประเทศไทยไม่ไม่มีเลยนะครับประเทศไทยก็จะมีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพมหานครและก็ไทยอ่าวไทยครับ ก็ฝนฝนลดลงเยอะครับประเทศไทยตอนนี้ฝนไม่มีแล้วนะครับ ก็ช่วง จากวันนี้ถึงปลายสัปดาห์ก็ ฝนฝนไม่มีครับมีแต่อากาศเย็นเข้ามาแทนที่นะครับ ครับ อิทธิพลของจามีก็เริ่มอ่อนลงอ่อนลงนะครับมีฝนอยู่ในทะเลและก็อยู่ที่เวียดนามส่วนใหญ่ ส่วนพายุกองเลย กองเลนะครับก็ยัง ไม่เคลื่อนเคลื่อนตัวเยอะนะครับ ตอนนี้เดี๋ยววันหลังผมจะมาพยากรณ์ ทิศทางนะครับของพายุ กองเลนะครับตอนนี้ตอนนี้อยู่ทาง ทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาพยากรณ์ ในเรื่องของอุณหภูมิความหนาวนะครับของประเทศไทยที่เราจะได้เจอ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้วันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ